ดีครับผมพลฤทธิ์พรพจนาพร วันนี้ต้องขอขอบคุณบริษัทบีมอไลท์นะครับ ที่ได้เปิดมา6 เดือนทำให้ทีมงานแล้วก็ ทุกๆทีมงานประสบความสำเร็จในวันนี้ได้มารับตำแหน่งกัน เพียง6 เดือนก็ ประสบความสำเร็จเกือบ100 ท่าน วันนี้ก็ ดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีบริษัทบีมอไลท์
คนที่สนใจครับคนที่สนใจที่
คนที่กำลังมองหางานคนที่สนใจ
วันนี้ก็ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับที่ได้เห็นสื่อนี้ เพราะว่าบริษัทบีมอไลท์ถึงเปิดใหม่ก็จริงแต่มั่นคงเรากล้ารับประกัน เพราะว่า เรา ทำให้ ทุกท่านประสบความสำเร็จภายใน6 เดือน วันนี้บริษัทก็ได้จัดงานยิ่งใหญ่รับตำแหน่งแต่ละตำแหน่ง ที่บริษัทมีมอไลท์วันนี้